ผ่อนนานๆ แปดสิบสี่ งวดใช้สิทธิ์ข้าราชการนะคะ อัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ แถบแดงนะคะ ขอเป็นแถบดำทั้งหมดเดี๋ยวก็จัดให้เรียบๆแบบนี้เลยค่ะ พอเรามีฝาท้ายไฟฟ้าเราก็จะปิดง่ายแล้วก็สะดวกแบบนี้นั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับมะเหมี่ยวมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระรามสองอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเหมี่ยวพาชมรถแต่งสวยๆก่อนส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะเป็นของพี่กฤษดานะคะ แฟนเพจจังหวัดชลบุรีค่ะ ก่อนนำส่งมอบนะคะเหมี่ยวพาชมก่อนว่าคันนี้พี่กฤษดาแต่งหล่อขนาดไหนค่ะ คันนี้นะคะพี่กฤษดาจบที่ สิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนนานๆ แปดสิบสี่ งวดใช้สิทธิ์ข้าราชการนะคะ อัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ มาดูที่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Xpander GT Model Year สองพันยี่สิบสอง ราคาของคันนี้สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาพาชมนะคะว่าคันนี้ค่ะพี่กฤษดาแต่งหล่อขนาดไหนค่ะ มาดูที่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะพี่กฤษดานะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงไม่อยากใส่ในส่วนของตัวโลโก้นะคะ อยากได้เนียนๆแบบนี้เลยถัดลงมาค่ะกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเอาผ่าหรือว่ากระจังหน้า X ผ่าติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ พี่กฤษดาไม่อยากได้ไฟทับทิมที่เป็นสีส้มนะคะ อยากได้เป็นสีดำเดี๋ยวก็ทำเป็นสีดำให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตค่ะ พี่กฤษดาเลือกเป็นแบบชุดแต่งทรง วี หนึ่ง นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่าในส่วนของแถบแดงนะคะ ขอเป็นแถบดำทั้งหมดเดี๋ยวก็จัดให้เรียบๆแบบนี้เลยค่ะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างกันสาดสี่ชิ้นตรงรุ่นก็ยังมีให้เช่นเดิมนะคะ ฟิล์มเซรามิกรอบคันค่ะ คันนี้นะคะ พี่กฤษดาอัปเกรดนะคะ เป็น หกสิบ บานหน้าแล้วก็ แปดสิบ รอบคันค่ะ อยากได้ความดุดันความเข้มเดี๋ยวก็จัดให้ค่ะ ถัดลงมานะคะ เบ้ามือจับลาย Kevlar ค่ะ ยังมีให้เช่นเดิม เบ้ามือจับนะคะ จะมีทั้งหมด สาม แบบ มีลาย Kevlar นะคะ ของแท้จากศูนย์แบบนี้ หรือว่าจะเป็นสีดำ หรือว่าจะเป็นสีโครเมียมก็ได้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ถัดลงมาค่ะ ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตทรงด้านข้างนะคะ ทรงนี้นะคะ ปกติแล้วเขาจะมีเป็นแถบแดงค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะ พี่กฤษดาอยากได้เป็นแถบดำทั้งหมดเลย แล้วก็ปั๊มตาสัญลักษณ์ไรเดอร์เช่นเดิมแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของน้ำมันนะคะของ Xpander ของเราค่ะ สามารถเติมได้เบนซินทุกประเภทยกเว้น อี แปดสิบห้า นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ สามารถ mix กันได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้อย่างใดอย่างหนึ่งหมดก่อนนะคะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังค่ะ ทรงนี้นะคะของพี่กฤษดาเลือกเป็นแบบทรงท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้นะคะทำด้านหลังเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่ายังปั๊มตาสัญลักษณ์ของ Rider M เช่นเดิม ทรงนี้เรียกว่าทรง วี หนึ่ง แล้วก็ท่อเหลี่ยมคู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ และด้านหลังเบลยังแถมให้ในส่วนของนี่เลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดค่ะ มีทั้งกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็มีทั้งเซ็นเซอร์ถอย ถอยรถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นใจแน่นอนค่ะ อย่างที่เหมียวบอกต้นคลิปเลยนะคะ คันนี้ค่ะพี่กฤษดาใช้สิทธิ์ข้าราชการอัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดได้หลากหลายรูปแบบตามการใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดจากรีโมทนะคะ เปิดจากตัวรถ เปิดจากภายในรถก็สามารถทำได้ แล้วก็เวลาที่มือเราถือของนะคะ สามารถใช้ kick sensor หรือว่าเตะเปิดได้ด้วยค่ะ พอเปิดมาแล้วนะคะ พบกับพี่กอจิโดดเด่นคนดีคนเดิมของเราเช่นเดิมเลยนะคะผ้าคลุมรถกัน ยู วี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ม่านบังแดดพวงกุญแจค่ะถาดท้ายรถก็ยังมีให้เช่นเดิมนะคะ ยกทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ และคันนี้นะคะ พี่กฤษดาอัปเกรดเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ด้วยค่ะ พรม วี ไอ พี นะคะ ก็ยังมีให้เช่นเดิมค่ะ พรม วี ไอ พี คันนี้นะคะ พี่กฤษดาเลือกเป็นแบบสีน้ำตาลด้ายครีมค่ะ เนียนเรียบแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ค่ะ แกะทำความสะอาดได้ง่ายเลยค่ะ มาที่ด้านในกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านในค่ะ ที่เหมียวติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้า เช่นเดิมเลยนะคะ จะมีเป็น จอ แอนดรอยด์ นะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว จอเพดานขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ อัปเกรดนะคะ คันนี้ค่ะ ปกติแล้วจะมีเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ แต่แต่ว่าคันนี้พี่กฤษดาอยากได้เป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง เพิ่มเป็นกล้องบันทึกหลังด้วย เหมียวก็จัดให้เลยค่ะ พอเรามีฝาท้ายไฟฟ้าเราก็จะปิดง่ายแล้วก็สะดวกแบบนี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ พาชมรถสวยๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาย้ำโปรโมชั่น Xpander GT กันอีกหนึ่งรอบค่ะสำหรับโปรโมชั่น Xpander GT นะคะ โปรดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผ่อนได้นานๆ แปดสิบสี่ งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถระบุเงินดาวน์ได้เลยนะคะ ว่าอยากใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ผ่อนกี่งวด หรือว่าลูกค้านะคะ สามารถระบุได้เลยค่ะ ว่าอยากผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเหมียวคำนวณให้ตามงบของลูกค้าเลยค่ะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าเก่ามิตซูหรือว่าใช้สิทธิข้าราชการค่ะเหมียวมีโปรโมชั่นเช่นเดิมเลยนะคะ รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าจะมาอัปเกรดนะคะ เป็นออปชันไหนก็สามารถทำได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ ทาง inbox นะคะ ติดต่อเหมียวมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะติดต่อเหมียวได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม เก้า ห้า เก้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวและทีมงานในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ